อันนั้นเจ้าซักกันบ่สิยาซักก็
ไปสร้างก็ไปสร้างระบาลนี่ มื้อวันคานพระราชสักอีก
พยายามบ่กินนั่นเด้อบ่กินกินแนวอ่อนๆนะกินข้าวเจ้าข้าวหุงกินแนวจะจืดไปก่อน ไปเด็กกันลูกไปเด็กกันนู่นน่ะไปไว้ไว้ไว้ สบายดีกันไว้
200,000ถึงเด้อ
หาอันให้11คันหนึ่งนะ
คำปดนี่ให้200,000ได้ถึกเนี่ยเด้อคือหมายความว่าอะไร
บ่คำถึกนะปลดหนี้ให้ได้200,000
ถึกเบิดนี่ ก็จะชื่อรถไม่พุละคันพุ่น
สองตัว
นี่เขาถึกเลยนี่100นี่
100อะเนาะ
เด้อเอา
เอา
โดยเงินมีเพิ่นเด้อ
โดย
นำบ่ยะเอา
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมา เนาะ กับท่ามกลางบรรยากาศ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่เมืองเพียง แขวงไซยะบุรีเด้อตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่บ้านพัก อยู่เฮือนพักอีหยังก่อนนี่ เฮือนพัก วานิตาเนาะ ทางบ่าวบุญนำ เพิ่นเช่าให้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เช่าให้ทางทีมงานบ่าวเตียงได้พักได้เช่าพี่น้องโอ้ ขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ บรรยากาศเนาะ กำลังสิเปิดปั๊มน้ำมันใหม่บ่นั้นก็ได้ มีแต่ภูเขาภูผาป่าไม้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ก็ได้ คักๆๆบรรยากาศร่มรื่นบรรยากาศเย็นสบาย นี่ก็รถทีมงานเฮาสองคัน ท่านได้ไปแจกเครื่องแจกของเลยพี่น้องเอ้ยหากันฟื้น หากันตื่น พากันบุกกันมา บาบันกันมานอก แต่ละคนก็ได้นอนหากันตื่นพี่น้องเอ้ย เนาะ ไป นี่ก็เลาะเล็ด บ้านพักเพิ่นหากะเฮ็ดตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ หากะเฮ็ดหากะสร้าง โต ไปโทรถามข่าว ตุเมก่อนเพราะว่านี่สาวไปเพิ่นว่า เราเมื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อยๆนี่ว่าซั่นโอ้ย ไปโทรถามข่าวก่อน โอ
เจ็บเจ็บเจ็บ
้
โอ้ โอ้เครื่องก็พอนะ
ถ่ายคลิปอยู่เด้อ
ไอ้บ่
อยู่
โอ้ย สวัสดี
บายดีเป็นอะไรไม่สู้
เอ๊ะ คุยนั่นนั่งดิกับเพื่อนเราอยู่นอก
คือโทรบ่รับอยู่หรอก
จ้าโทรศัพท์อยู่ในห้องยะจ้า
ยังเมื่อยอยู่บ่
เพื่อน เรามาดิดแล้วยังเมื่อยอยู่ คุยเราบ่
คุยก็ได้จังหน่อย ไงดอก
บ๊ายบาย
เอ้ยเจนี่
เต็มบ๊ายบาย ตืดตืดตืด โทรศัพท์ด้วยใช่ไหม ไปโทรหาเพื่อน
เป็นยังไง
เป็นได้ไดว่ามื้อนี้แล้วว่าใครได้ดูบ่เมื่อยว่านี่ก็เมื่อยอยู่ เมื่อย
เมื่อยแล้วมันหลายอย่างเนาะเลือดก็บ่ อันนั้นเจ้าซักก็บ่สิยาซักก็
ไปสร้างอะไรบ้านนี่
อืม
มือวันคาดพระราชาเอก
พยายามบ่กินนั่นเด้อบ่กินกินแนวอ่อนๆนะกินข้าวเจ้าข้าวหุงกินแนวจะจืดไปก่อน
กับป้าแวนไปไล่ย่ามให้เพิ่นว่าเป็นน้ำควันแน่น่ะ ก็เป็นตัวเพิ่งว่าสิเฮ็ดแกงแก้บืน
เออเพิ่งควันคือมีหยังไอ้ช่วงหนึงแต่ว่าตัวนี้น่ะมัน หมอเพิ่นก็กวดเห็นอยู่มันเป็นหยังมีแต่นั่นแหละกินตามเพิ่นบอกหั่น
เออ
บ่กินเค็มบ่กินนั่น
นี่ได้มานี่เหนียวได้
กินแนวอ่อนๆนะกินแนวอ่อนๆจืดๆก่อนช่วงนี้นะ มันหลายอย่างเพราะมัน กินแนวอ่อนๆจืด
แต่มันคืออยากกินข้าวสิไม่แห้งนะหมอข้าวก็บ่อยากซื่อๆอยู่
ๆมันทันได้ยาไปอีกจักหน่อยพุ่นแหล้วเพิ่นว่าอดกินเอาหั้นแหล้ว
มื้อนี้แล้วว่าใครก็ว่านี่อยู่เบิกว่านี่บัดเมื่อยเป็นบุตรเป็นบุตร
อืม
กูมาดินน้ำได้หนีได้บ่เมื่อย นี่กูมาดินนั่นบ่เมื่อยวะ
อืม แล้วเพื่อนมาดินน้ำบ่มาดินน้ำคู่มือแน่เพื่อนกะ
มาดินน้ำบัดนี้แห้งแห้งว่าดินกูเนี่ยแล้ว
อืม
ก็กูว่ากูว่าอะไรอยู่นี่กะกูรำหน้าอยู่ได้หัน
อืม ฮุบมาดินน้ำคู่มือก็บ่เมื่อยบ่จัก
ตัวฮอดใช้ได้เลยนะ
ฮอดแล้ว
เออ
อืม อยู่หม่องพักหม่องเช้านั่นแหละ
ตีนรถกับทั้งคือไข่ไม่กะมันแตกเลือดแตกเรื่องแท้
เออทางมันยากมันเหยียบกี่หินกี่หยังก็ชำปีแหละ
มันไปลำบากลำบนโอ้ยซะ เมื่อไหร่เนาะ
เออสำนั้นแล้วก็มีแต่โทรถามข่าวอัน ชื่อจากหุ่มนินเมบิวโทรมาบอกว่าเจ้าเมื่อยว่าก็แล้ว
เออ
อืม เออโทรถามมีแต่ว่าพยายามบ่กินอันนั่นแหละเค็มนั่นงดเด็ดขาดงดกินอันนั้นต้องกินจืดๆแล้วเอาอดเอา
จะได้กินกันข้าวเจ้ากับน้ำเจ้าอีทองกับตู้เจ้าจะมีแห้งบ่
ก็บอกครับ
มีแห้งกินได้ใช่ไหม
เพิ่นก็บ่ได้ให้กินแบบนั้นใดกินเห็นว่ากินจืดก็คำว่าจืดก็คือไข่ต้มแน่แล้วก็ แบบผักลวกก็ได้แต่ว่าบ่จ้ำมักพริกบ่ใส่เค็มไม่ใช่ได้ผักลวกน้ำแล้วก็ไข่ต้มก็ได้อิหยังแต่ว่าคือมันจืดก็บ่ให้มันเผ็ดบ่ให้มันส้มบ่ให้มันเค็มมันแหละบ่แม่นว่าสิ
เจ้าเป็นผู้ลง เป็นเสียง
<laughs> ไป
เจ้าของผู้น้อยผู้น้อยนี่
กินแต่ซอสกับอัน ซอส
น่าจะ
กับข้าวมันแห้งบ่มีวิตามินก็แห้งเมื่อยไปตื้มอีกแล้วนะว่ากินไข่ต้มน้ำแม่ต้มไข่ข้าวนะกินโลดนะ ไข่ขาวมันน่ะ
เออมื้อใดมันคอยมีแห้งไปก่อนจะคอยกินมันบ่ขึ้นยาให้เตียงกินกะอดกินกินยาซื่อหั่นแหละ มื้อพอต้นแล้วลูกพอแล้ว เห็นไหม
แล้วก็อดกินต้มกินต้มผักต้มอันแครอทน่ะมันมีวิตามินต้มแครอทใส่ อันคือเฮ็ดต้มจืดนะเฮาพาไปหมกมันนั่นเพิ่นต้มสู่กินน่ะต้ม แล้วก็ เฮ็ดจืดๆแหน่ใส่ซอสใส่น้ำหยังพอมันนัวๆก็ซดน้ำมันจังมีแฮงอดกินนั่นแหละเฮ็ดได้
อืม
มันบ่อยากมันก็บ่อยากคือนั่นแหละแต่อดเอาหั่นแหละ
ฝนตกแล้วจะโจกมาแล้ว
ใช้ใช้อันเจนนี่ได้ใช่คุยกับเจนนี่นะ <coughs> เจนนี่
โอ้ฝนตกแล้วค่ะแม่
สวัสดีป้าลุงก็เนาะ กล้องก็บ่เห็นเนาะมืดฮะ
ฝนตกฝนตก เดี๋ยวพี่พอเตรียมโต๊ะมาไป พอเตรียมไปกินกับคุณดา
ไปดีกันลูกไปดีกันนู่นน่ะไป
โอเค
สวัสดีกันไว้
ไปดีป้าลุงได้หรอ สบายดีป่ะ ได้หมดสบายดีนะ ไป โอ้ย สบายดีจังวะ
อืมโอเคโอเค ฝนตกบ่ลูก ฝนตกบ่บ้านเฮาน่ะ
ฝนตกเจ้าบ่ได้ไป เข้าได้บ่ บ่แจ้งบ่
ยังลูกพ่อหากันตื่น
เราจะไปได้แม่
อืม
แม่บ่พาไปกินกระแลมแล้ว อันนั้นเดือนนี้ไปเนี่ย
อืม
บ่จึงแจ้งบ่ให้ว่าของ พออยู่เวียงจันทน์บ่ดู
บ่พออยู่ไชยบุรีพี่
บอกพอเตียงมาชื่อกุจี้ใหญ่ให้ดิวนี่เด้อไปฝากสักผู้ไหม
ว้า จะคู่หัวควันว่า
เอาบ่วิว
เบรกกระจี้ไป
แบกกุจี้ใหญ่ไปเลยไอ้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเมื่อพุ่นแล้วก็เพื่อจะได้เมื่อก็หลายมื้ออยู่ดอก
โอ้
อือฮึอือฮึ
ปีกระโดดลง รับมันก็ได้
อือฮึ
เดี๋ยวคนต้องมาพักกินกันแล้ว เกมของแม่ เออเดี๋ยวดูเอาคุยพอกันคุยพอกัน โอ้ แล้วแม่พาไปกินกันแล้ว บอกว่าเดี๋ยวจะไปใส่
เจ้าสิไปใช้ดอก
กินกระเต็ม
กินกะแลม ไปกับไผน่ะ อืม ระวังเด้อฝนตกทางมื่นช้ำเว้ย
จักดูบอกตัวนั่งอยู่ซื้อ วัดแล้วน่ะวัดแล้วก็ได้ไปซับมันว่า ตัวที่เราโคมันว่าไป ตัวนั่งอยู่ให้อาบน้ำดิซื้อ มันว่า บอกบ่มีเนาะไม่ว่าถกมันว่าฝนตกแล้วมันว่า ถามแม่พูดแม่ก็พอละ เอาเกตคุยด้วยเนี่ย จะเอาจะเจือจะเจือ บอกเลยว่าจะแต้มได้มาจังหวะนี้
คิดหยังพอนั่งดิ้นอยู่นี่แหละมาโทรหาเจ้าน่ะลูก โอ้ยโทรหาลูกแล้วคิดฮอดลูกวะ อืมลูกบ่คิดฮอดพ่อบ่จ้ะ อืม <laughs> เขียวเหียนเอ้ย ถ้ากินแล้วข้าวนะลูก
นั่งแล้วไป
อ้าวคือบ่กินสวยล่ะ
แล้ว เขากับใครบอกโมที่เรา
ก็จะเห็นตัว
อัน ไก่ แต่มันเข้มได้เขาใส่เกลือเขาใส่อันนั้นได้
น่
ใส่เท่ากัน
เข้มหลายใช่ไหมเป็นโรคไตคือมีตู้เด้อ โอเคแล้วชะลูกเดี๋ยวพ่อออกหากินข้าวไปเวียกก่อนช่วยแล้ว
โอเคบ๊ายบาย
เออสบายดีก่อนลูกละสบายดีป้าลุงก่อน โอ้ย มืดบ่เห็นครับ สบายดีใช้บ่เห็นเพียง ไปดีลูกละสบายดีลูก ไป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  <coughs> พี่น้องโทรถามข้าวถามข้าว แม่ตู้แม่เฒ่า แม่เฒ่าวะแม่บ่เตียงนั่นแหละ เป็นโรคไตแน่เป็นเบาหวานแน่เป็นอิหยังแน่โอ้หลายอย่าง หัวใจแน่หัวใจโต ไขมันอบตับ แม่บ่เตียงหลายอย่าง พาไปหาหมอเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็ <coughs> ยังบ่ดีบ่เซาเนาะ ฟังไปพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อายุ58 59แล้ว เข้าสู่วัย ผู้สูงอายุแล้วนะพี่น้องเอ้ยมันก็มีแต่โรครุมเร้าบัดนี้จักสิเฮ็ดได้ใดเฮาก็ เนาะรักษาไปยาตัวมันดีๆดีจังใดก็ราคาเป็นหมื่นสองหมื่นบ่เตียงก็ซื้อมาให้ สุดแต่ว่าพี่น้องเอ้ย แต่ก็พออยู่ได้น้ำยาแหละกินยาก็ชงๆโตไปบัดเมื่อยบัดบ่นี่เนาะ <coughs> ไปไปพี่น้องป้าลุง ตัวพี่น้องเอ้ย ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ เดินทางเดินทาง พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นไงนอนรับอยู่เมื่อคืน
บ่ปานใดเฮ้ย
เอา
บ่ค่อยเจ็บปานใด
เอา
มันเป็นหนาวๆมันร้อน
เอา
ห่มผ้ามันร้อน
มีผีอะ
มาแล้ว
สบายดีพี่น้องนึกว่า
โอ้ยอยู่ใส่กับผีกัน
ไป
โอ้
แหละสบายดีเด้อพี่น้อง
ยโดย
ผีไม่ใส่
เฮ้ย
โมนะโมมีผีคุยกินเห็นผู้เฒ่าเลยกำลังกินขนมปังอยู่กัน นี่ผีคนมา
อ่า
โอ้ยนี่
โอ้ตาย นี่มันก็จะง่ายกว่านะ
เป็นไง
เอาคือกันเนาะ เพิ่นว่าผีเพิ่นว่า หมอยาว่าสิฟังได้
คือมีเก่งในเนาะ
ก็รู้ ว่าหมอยากินจนวิทย์อยู่
เกือบหักสัตว์เนาะ
ทีวีอยู่เนาะ
มันยาวกินจนวิทย์อยู่กลายเป็นบูดไปได้ว่าจนวิทย์มัน
เออ
บูดเต้าหูจะเรียนบูดวะ
โอ้ยเนาะว่ะ ต้นยังเห็นอ่ะ ต้นทุเรียนบ่น่ะ แม่นบ่
แม่น
เออแม่นแม่นตัวน้อยนี่แม่นอยู่
แม่น
แต่ปลูกได้อยู่เนาะ เอาพี่น้องเลย คืนแรกของเฮาอยู่เมืองเพือง <laughs> เมืองเพือง
เมืองละบัด
เมืองเพียง
เมืองเพียง
โอ้ยพี่น้องอยากไปเมืองเฟืองแหละ
จำข่อยว่านี่แหละอหยังก็
ไปใช่ไงไปยัง
วิละ
ไปวิละ
วิละเหรอวะ
อีกคนนึงว่าอหยังก็ไปชลบุรีบ่
โอ้ยอันไซเนี่ยแล้วก็อีหยังอ่ะ
มันคล้ายๆกันนี่
ไซสมบูรณ์
ไซยบุรีแล้วก็
มันก็มีคล้ายๆอยู่ไหนไซนี่ก็หลาย
แล้วก็อหยังก็ราชบุรีเขาบอกว่า
บ่ลาดลีพุ
บ่แม่นราชบุรีเขาบอก
ลาดลีประตูเลี้ยงหมู
ยังก็
ประตูเล่นน่ะ
มีอยู่ ปากกระดิ่งนี่คือเพลงก็
ฮะปากกระดิ่งการแข่งบุรีคำไซ
มันใช้
มันคล้ายกันเลยบุรีกับไซ
มีใช่อยู่
ปากกระดิ่งกะ
ว่าแต่ว่า <coughs> ตัวใช้ยากับวิละนี่ มันจะงอกได้เปิดนอกวิละนี่เพิ่นว่า แม่น
พี่น้องเอ้ยเฮาก็มีแต่สิพากันไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะ
ตกอีกแล้ว
เพราะว่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิ ไปสู่ทางเบาบุญนำแล้วก็จะให้เพิ่นพา ไปเยี่ยมยามทำข่าวทาง พี่น้องเผ่าตรงเรืองหรืออันน่ะไปหาคนทุกข์คนยากหรือพี่น้องหลายๆเนาะ <coughs> หม่องหลายๆบ่อน พี่น้องเอ้ย ไป มีแต่ก่อนสิไปก็มีเมคนหนึ่ง เพิ่นฝากเงินมาให้ พี่น้องเอ้ย500 บาทว่าซั่น เพิ่นว่าให้แบ่งกันผู้ละ100เด้อบ่เตียงเลยพี่น้องเอ้ยFC จากลำปางเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็ บ่มีหลายแต่ว่าก็อยากซอยเพราะได้กับข้าวผู้ละจานอะไรก็เอาว่าซั่นนะเนาะ
แล้วนะครับ
โดยพี่น้องเอ้ย ก็ บ่เสียงเสีย <coughs> แบ่งกันก็ เอ้ยเนาะ นี่แหละพอได้ยวดไปกับข้าวคาบหนึง
โอ้ซอยหลายๆได้
เติมหนึ่งนะฮะ
แม่น
สงกรานต์พุ่นเด้
ใส่สีใส่
เอาคำจากได้หลายก็เอา
ใช่บ่
มื้อใดนี่เลย
ที่หนึ่งบ่
ที่หนึ่งบ่
ทีหนึ่ง
เห็นบ่เขาว่าอยู่
ยังอีก
อัน
มีแต่ว่าแท้
อันบ่อันหันรถเจ้าเมื่อนั่นน่ะ
ฮะ
คือนี่ออกที่เป็นรถเจ้าใช่
เนาะ
เขาว่าอยู่ข้อยก็บ่ได้ชื่อ
โอ้ยนี่น่ะหมู
ที่มึง
ข่อยสิตำหมูเมื่อคืนนี่หมูป่าเพิ่นน่ะตัวใหญ่นึง
ข่อย
ซื้อได้หม่องขายนี่ก็อยู่หั่น
ซื้อใหม่บ่บ่เตียง
ฮะ
ครบเลยบัดนี้
เออชื่อมือพาตู้แม่ไปมุก
ใบหนึ่งไหม
หึ
77
ใบหนึ่งนะพอใช่ไหม
เออมันถึกจะเอาให้
บ่ถือคือบันไดแล้วตอนนี้
บ่เราให้อยู่
ก็เสียให้นะ
เอ้ย คำถึกนะ
ครับมา
แต่ให้อยู่
จากล้านเฮ้ยนี่
ฮะ
สี่ใบนี่ สี่ล้านบ่ไอ้ยบ่แม่นเด้อเนาะ
46เท่าไหร่เบ้
เฮ้ยคำเดี๋ยว
24 24ละ
เจ้าสี
คำปลดหนี้ให้ได้200,000ถึงเด้อ
หาอันให้สิเบกคันหนึ่งนะ
คำปดนี่ให้ซองแชนได้ถึกเนี่ยเด้อคือหมายความว่าอะไร
บ่คำถึกนะปลดหนี้ให้ได้200,000
เออ
ถึกเบิดนี่
อ่า
ข่อยจะชื่อรถไม่พุละคันพุ่น
แพ้บ่
เอานี่ข่อยเว้านี่มันนักมันเว้าไปสิมันมักบ่ถึกนะ
อ่า
เอาอีนี่เช่า4 ล้านน่ะบ่ยาวปลายมันข่อยบ่เอาก็ได้ไป
อ่า
ข่อยใช้เจ้านี่4คนนี่ผู้ละล้านนี่
อ่าน ถึกนี้
อืมนะ
ว่าเราในคลิปนี่นี่นี่ นี่ถ้าข่อยถึกนี่
ถ้าเข้า
ข่อยสิเอาแต่เช่าละ
ถ้าเข้าเต็มๆนี่เนาะ
ให้คนละล้านเนาะ
เออเต็มๆนี่
ค่อย
เอา
ถือว่าฉันเนาะ
ค่อย
บ่ใส่
โอ้ค่อยไปปลดหนี้เอ็นก็
ยังเหลืออยู่
200,000 เนาะ เหลืออยู่800,000เนาะ
โอ้เราสิได้
มัน
บ่เราสิได้
วิเคราะห์ไว้ถ่าแล้วว่า
ไป
สองคันบ่ได้นี่
เจ้า
นะ
เจ้าก็สิถอยพอวินได้บ่เจ้าล่ะ
เดี๋ยว เนาะ
ได้เพิ่มอีก4-5 แสนนึงที่เฮ้ย
เออ
บ่ฮอดได้เพิ่มอีก4 แสนนึงเนาะ
ได้อยู่คำว่ามันได้
โอ้
โอ้ก็มาหัวมันน่ะเนาะ
หัวหน่วยมันแล้วนะ หัวรักมันน่ะแม่น
อืม
ปลายมัน
บ่ยาวก็สิเอาอีก
โย่
ฉันเด้อ
ลุงเมฆพูด โอ้
สี่คันเลยบาทเลย
โอ้จ้ะ
น้องก็เห็น
วินตามหลังกันด่วนด่วนที่เฮ้ย
ข่อยบ่เอาแต่ข่อยสิปลดหนี้แล้วข่อยก็สิไปเฮ็ดแนวอื่น
นะ
เราจะได้เลยดิ
เออ
จะได้เลยดิ
ไปปลดหนี้แล้วก็เฮ็ดแนวอื่นนะ
จะได้แล้วจะได้แล้วฉันนะ
ไปเปิดฟาร์มไก่ให้ข่อย
พวกเป้า
เออ
จำบ่ตูนคุยกันไว้เลย
ฮะ
มักคือกันบ่
มาคุยกัน
เฮ็ดอะไรก็
ปลูกเป้า
เจ้าเบิ่งอยู่ว่าหลังบ้านข่อย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ
กูบ่ได้ว่าปลูกแต่เครือบอยู่
บ่ขึ้นบ่
ฮะ เฮ้
บ่ข่อยฮู้อยู่แล้วว่าจะข่อยได้
ย มีครบเบิด
บ่ได้ว่าใช้มัดกันมัดกัน
มักคือกันบ่
มัดกัน มันได้กินระยะยาวเลยเผานะ
เพราะว่าแต่รุ่นแล้วนะข่อย
แม่น มะพร้าวนี่มัน
มีที่มีหยังข่อยคิดด้วยจะปลูกไว้มันใหญ่แต่ถาว่า
มันได้กินตลอดพี่น้องเอ้ย้
กับอีกอย่างมันยังบ่มีตลาดเนาะมะพร้าวเนาะ
ผล
แบบว่าอันแบบว่าเรามีแบบส่งหลายๆเนาะ
บ่นะอยากทั่วอยู่
อันนี้ก็บ่พอกันนะบ่บุญเขา
มันบ่พอ
นั่นแหล้ว
ญาติกัน
ใด
มะพร้าวเราเนี่ยยังบ่เป็นตลาดอันนั้นนะ
ยังบ่ทันเกิดว่าซั่นซะ
ยังบ่เกิด
แม่น
ต้องได้แบบหลายๆเนาะเป็นสวน
แม่น
แล้วข่อยยังว่านะ
โอ้ว่า นะ
เฮาเสียเวลาแค่ระยะ2ปี3ปีเนาะบาดมันเป็นแล้วก็ยาวเลย
เดี๋ยวเบิ่งมันถึกออกหมากออกผลก็ต้องข่อยก็สิขยายไปต่อ
ก็สิว่านะ
แต่ก็หลายอยู่เด้10 20 30เพิ่นเปอร์เซ็นต์
เอาเลขมาเบิ่งก่อนด้วย
ฮะ หยังอ่ะ
บ่วิดเด็กๆอยู่แล้วก็
377
9 3
อยากได้เลขเอาสิเอาให้ใบหนึงเอา สิเอาบ่ หรือสิเอาบ่สิเอาสิ
เอาเงินที่สิเอาเลข
หรือสิเอาเงินหรือสิเอาเลข
เอาเงินนะเนาะเลขนี่เอายังเราถือก็ได้ตั้งว่าล้านหนึง
ฮะ คำว่าเจ้าสิเอาใบหนึงนี่เจ้าสิได้เชียร์100
นะ
คำว่าเจ้าบ่หยังเลยเจ้าสิได้ล้านหนึง
หากบ่แล้ว แต่ว่าขอเปรียบนี่คำว่าเจ้าถือล้านเจ้าถือนี่ขอใช้6 ล้านเนาะ
ฮะ
มันยังได้คน6 ล้านพุ่น
เอ้าเราใช้แบตเตอรี่เขาได้ใบหนึ่ง
บ่ได้ให้เจ้าว่าเจ้าสิขอแบ่ง
เอาสมมุติว่าข่อยอันเจ้าเอา
เจ้าแบ่งชื่อนี่เจ้าเสียเงิน100
แม่นแต่ว่าเขาได้6 ล้านบัด
แต่เจ้าได้6 ล้าน
พอดีตัวนี้ ว่า เอาล้าน
ถ้าว่าเจ้า บ่ถือ เจ้าก็บ่ได้เสียหยัง
บ่โลภบ่โลภ
บ่รู้
เอาล้านหนึ่ง ใส่สิเบิ่งเลขว่านี่นะ922377กิเต็บ
จะหักล้านเปอร์เซ็นต์บ่ถึก ข่อยบ่เคยถึกเลย คือชองตัวท้ายยังบ่ถึกเลยจะไปฟันเอา6ตัว
สองตัวยังยากอยู่
นี่เฮาถึกเลยนี่
อืม
100นี่
100อะเนาะ
เด้อเอา
เอา
โดยเงินมีเพิ่นเด้อ
โดย
นำบ่ยะ
โอ้ย
เอาน้องมิกเอา โดย
บ่เตียงนะ
นี่บ่เตียงเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยขอมกขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณหลายๆทั้งเมFC ที่อยู่ลำปางเนาะที่ฝากเงินมาให้เบาเตียง แบ่งกันผู้ละ100ได้ ก็ได้กับข้าวอยู่ผู้ละจานนี่แหละปัจจุบันนี้มันก็แพงแน่พี่น้องเอ้ยเนาะจานหนึงก็ 70-80 บาทแล้วจังได๋ก็ขอขอบคุญขอบคุณขอมุกขอบใจเนาะที่เป็นกำลังใจให้ในระหว่างการเดินทางทางทีมงานเฮาหาหนุ่มเฮาในครั้งนี้ก็ขอให้แม่จงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บจะสู้ได้ความไข้จะสู้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนมือมาขอได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่าให้มาพานมารให้อย่าให้มาเบียดและคลีจังไรอย่าให้มีมาใกล้เด้อแม่เด้อบ่ว่าสิธุรกิจการงานใดๆก็ขอให้เจริญเจริญเด้อเนาะสาธุ
โอ้ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อที่ดีมี
มุกขอบใจหลายๆ
ขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
แฮงเนาะ ให้หาข่าวดูเต้าเนาะ
โดย
ไปเฮาขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะแล้วก็ออกไปเวียกไปงานต่ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อสบายดี
โดย
FC ชัยยะพี่น้องเอ้ยฮอดแล้วเนาะ
แล้ว
บ๊ายบาย
งาน